เออขอให้ ขายดาวคอนโดเนี้ยได้ ก่อนวันโอนและขอให้ขายได้กำไรด้วยและขอให้ขายได้กำไรด้วย
ขายได้กำไรด้วย
ผมขอแบบนี้
นอกจาก
ขอตรงๆไปเลยอะว่าเราอยากได้อะไรก็ขอไปเลย
คือขอตรงๆเลยนะเห็นไหมคุณพักบอกขอตรงๆเลย
หลังจากนั้น2 วัน
2 วันเอง
2 วัน
หลังจากไปไหว้2 วันเอง
ใช่
แล้วก็สำลิดผลเลย
ก็ผมก็เอเอเจนต์โทรมาก็ซื้อไม่ซื้อ
อืมอืม
ก็ไม่แน่ใจเสร็จแล้วพอผ่านไปอีก2
อืม
วันเขาบอกว่าวางเงินจองอะไรเรียบร้อย
โอ้สบายแล้วทีนี้
จบ
และก่อนที่รับชมคลิปนะครับใครที่จะส่งพระมาขายผมนะครับค้นหาจาก ID ที่ชื่อว่า rcdi.sakdaw หรือค้นหาจากเบอร์โทรศัพท์ 0814419949 ผมรับเช่าหลวงปู่โต๊ะและพระเกจิอาจารย์ที่มีราคาตามหลักสากลนิยมทุกๆรุ่นทุกๆหลวงพ่อนะครับและพระบูชาด้วยครับ สำหรับ EP นี้นะครับผมไม่ได้มาเช่าพระนะก็ถือว่าเป็นเคสที่สัมภาษณ์กันสดๆวันนี้เจอกับคุณพักครั้งแรกเลยนะครับครั้งแรกเลยก็เป็นการเช่าพระนะครับคุณพักติดต่อมาอยากจะได้หลวงปู่โต๊ะ รุ่น ที่ถามผมคือมีรุ่นอะไรนะปลดหนี้หรือไม่ก็เป็นพวกยันดวงใช่ไหมแล้วก็มีประสบการณ์บางอย่างครับเดี๋ยวจะแชร์ให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
ไปขอหลวงปู่เกี่ยวอะไรนะ
ครับผมไปขอหลวงปู่เกี่ยวกับเรื่อง ขายคอนโดครับ
ต้องการหมุนเงิน
ใช่
อ่า
คอนโดเนี้ยคือ ซื้อแบบซื้อดาว
คือดาว
ใช่แล้วก็พอผ่อนดาวเสร็จเนี่ยมันต้องยื่นแบงก์
วันโอนเนี่ย
ใช่ใช่
วันโอนเนี่ยต้องโอนแล้ว
ใช่ครับก็โพสต์ขายมานานพอสมควรแล้วครับ ขายไม่ได้
ขายไม่ได้
ติดต่อพวกเอเจนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลย
ก็เลยนึกยังไงไม่รู้ผมก็เลยลอง search เน็ตดูว่าถ้าเรื่องค้าขายทำมาค้าขายเนี่ย
อ่า
ควรจะไป เอ่อ ไป บูชาหรือว่าไปไหว้พระที่ไหนอะไรแบบเนี้ยครับ
อ่าฮะ
ก็เลยลอง search
search ดู
ดู
เกี่ยวกับเรื่องเมตตาค้าขายเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
และคำว่าหลวงปู่โต๊ะก็ขึ้นมา
ขึ้นมาเลยครับแล้วก็คือผมอะสมัยเด็กจะชอบพวก ที่บ้านจะมีพระเยอะเป็นพวก
อ่า
พระแบบเออ เขาเรียกกันว่าพระใหม่อะนะที่ได้มาผมก็ชอบพระปิดตาผมว่าสวยแค่นั้นเองก็ไม่มีอะไรผมก็เลยลอง
พระใหม่พระใหม่ใช่ อ่าอ่า
search คำว่า เอ่อ พระปิดตา
อ่า
มหาลาภอะไรแบบเนี้ยประมาณอย่างเงี้ยครับเราก็ขึ้นมาว่าปิดตาหลวงปู่โต๊ะอะไรแบบเนี้ย
อ่า อ่า
ก็เลยเริ่ม เริ่มศึกษาหาข้อมูล
อ่า
นั่นแหละก็เลย ลองเออเราก็ลองไปไหว้ดูก็ได้
ไปไหว้ทั้งที่ไม่เคยไปมาก่อนแล้วก็ไม่ได้มีวัตถุมงคลหลวงปู่ติดตัวเลยแต่ไปด้วยแบบ
ไม่เคยไป ครับ
เห็นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เหมือนแบบไปขอพรท่านอ่ะอยากให้ท่านด้วยช่วยดลบันดาลเรื่องของการที่จะมีคนเนี่ยมารับช่วงคอนโดต่อ
ใช่
นะเพราะว่าวันโอนแล้วเขาเรียกว่าแบงก์อาจจะไม่ได้อนุมัตินะครับก็เลยไปขอทีนี้หลังจากที่ไปไหว้เนี่ย
ครับ
ได้เหมือนกับกิจกรรมบนศาลาทำอะไรบ้างนอกจากจุดธูปไหว้พระปกติไหม
คือผมไปไหว้อะ โดยปกติผมไม่ค่อยได้เข้าวัดเท่าไหร่
อืม
แล้วก็ไหว้นี่ก็คือ ก็จะไหว้ธรรมดาแล้วก็ขอพรว่าขอให้ทำมาค้าขายดีอะไรแบบนี้โดยปกตินะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ รอบนี้ผมไปผมก็ เออขอให้ ขายดาวคอนโดเนี้ยได้
อ่า
ก่อนวันโอนและขอให้ขายได้กำไรด้วยและขอให้ขายได้กำไรด้วย
ขายได้กำไรด้วย
ใช่ผมขอแบบนี้
นอกจาก
ขอตรงๆไปเลยอะว่าเราอยากได้อะไรก็ขอไปเลย
คือขอตรงๆเลยนะเห็นไหมคุณพักบอกขอตรงๆเลยขายได้ด้วยขายก่อนวันโอนแถมมีกำไรอีกเพราะปกติจริงๆ ถ้าคนที่แบบเดือดร้อนจริงๆอาจจะแบบขายเท่าทุนก็ขายอันนี้แบบขายได้กำไรด้วยก็ยังสามารถขายได้
ครับ ครับ
แล้วพอเอเจนต์โทรมาว่ามีคนสนใจ
หลังจากนั้น2 วัน
2 วันเอง
2 วัน
หลังจากไปไหว้2 วันเอง
ใช่
แล้วก็สำลิดผลเลย
ก็ผมก็เอเจนต์โทรมาก็ซื้อไม่ซื้อ
อืมอืมอืม
ก็ไม่แน่ใจเสร็จแล้วพอผ่านไปอีก2
อืม
วันเขาบอกว่าวางเงินจองอะไรเรียบร้อย
โอ้สบายแล้วทีนี้อ่ะแล้วตอนนั้นน่ะพอสำลิดผลเนี่ยนึกถึงหลวงปู่ไหมว่าเป็นเพราะบารมีหลวงปู่
จบ รอบที่ผมไหว้เนี่ยผมบอกกับหลวงปู่ว่าถ้าขายได้และได้กำไรดีเนี่ย
อืม
ผมจะ บูชาพระที่หลวงปู่อ่ะเป็นคนปลุกเสกเองด้วย
อ๋อ
ผม บอก
คือเหมือนตั้งเป้าหมายไว้ชัดเจนเลย
แบบนี้ด้วย ใช่เพราะในอนาคตเราค้าขายอยู่แล้ว
อืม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 
ก็อาจจะต้องมี เรียกว่าต้องการความโชคดีไว้บ้างอ่ะ
อ่า
คือต้องเติมเหมือนเติมของอะครับ
ครับ อ่ะแล้วค้นหาข้อมูลยังไงถึงมาเจอผม
ผมก็ search อินเทอร์เน็ตดูไปเรื่อยก็ดูว่าพระมีรุ่นไหนบ้างอะไรแบบเนี้ยตอนที่ไหว้เนี่ยผมก็ได้ซื้อหนังสือมาด้วย
ครับครับ อ๋อซื้อหนังสือมาด้วยอ่ะครับ
ซื้อกลับมาก็มาดูมาอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
คือชอบศึกษาของพวกนี้อยู่แล้วแต่ว่า
ครับ
ไม่ถึงขนาดลงลึกว่าต้องเช่ามาหรืออะไรแบบนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะทำบุญนะองค์ละ100อะไรแบบนี้มากกว่า
อ่า ครับ อ่าครับครับ
ครับก็ศึกษาผมก็เปิด YouTube ดู
อ่า
ก็เจอเนี่ยเซียนพระหน้าตาดี
ใช่
ผมก็ดู โหผมก็เอ๊ะใบพระมูลค่าถึงสูง
อืมอืมอืม
อะไรแบบนี้ก็เลยเริ่มสนใจว่ามีรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างอะไรแบบนี้ก็เปิดดู
อ่า
ดูทั้งหมดอ่ะดูเซียนพระหน้าตาดีด้วยดู
ดูหลายๆท่านด้วย
ใช่
แล้วก็ดูคลิป
ท่านอื่นก็ดูแล้วดูคลิปดู
ดูคลิป
เรื่อง
การบอกราคา
พระด้วยการบอกราคาการชี้จุดอะไรแบบนี้ดู
อ่า อ๋อ
พวกนี้ด้วย
ศึกษามาสักระยะหนึ่ง
ก็ตั้งแต่เริ่ม มีคนวางจองคอนโดเลย
สักเป็นเดือนได้ไหมครับเป็นเดือนไหมได้ไหม
ไม่ถึงสัก
อ๋อไม่ถึงเหรอ
2-3 อาทิตย์เนี่ยแหละครับ
อ๋อ2-3 อาทิตย์
ใช่แต่ก็เน้นแบบดูทุกวันนะดูอย่างละนิดอย่างละหน่อยอะไรแบบเนี้ยประวัติหลวงปู่บ้างการสร้างพระบ้างอะไรแบบเนี้ย
อืม ครับอ่า
ก็ดูมาเรื่อยๆ
แล้วก็โทรหาผมโทรหาผมว่าเอออยากจะได้พระปิดตา ที่ทันหลวงปู่ปลุกเสกแล้วก็ข้อดีของการที่คุณพักบอกโจทย์มาคือมีงบประมาณครับคุณงบว่าบอกมีงบประมาณอยู่เท่านี้ พอบอกยอดเท่านี้ รุ่นก็เลยมีให้เลือกหลายรุ่นถ้างบจำกัดก็จะมีรุ่นน้อยลงถ้างบเยอะหน่อยก็รุ่นมากขึ้นนะครับแล้วคุณพักก็เลยถามว่า แล้วมีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ เมตตาค้าขายไหม ตอนแรกอะมุ่งเป้าไปที่ยันดวงเล็ก บอกว่าเป็นการหนุนดวงเสริมดวงเสริมบารมีผมก็เลยว่าจริงๆแล้วพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเน้นเรื่องเมตตาค้าขายอยู่แล้วแต่ถ้าจะในงบประมาณที่มีเนี่ย ถ้าเป็นพระที่ได้ค่อนข้างที่จะสวยหน่อยก็คือเป็นรุ่นนี้ครับเขาเรียกว่า รุ่นปลดหนี้หลังยันตรีเพราะว่าปลดหนี้หลังยันนะราคาก็จะขยับขึ้นไปอีกพอสมควรในสภาพที่สวยเท่ากันแต่ยันดวงเล็กถามว่าได้ไหมก็ได้ครับแต่ว่าอาจจะใช้งบแค่ครึ่งเดียวแต่คุณพักบอกถ้าเป็นปลดหนี้ก็เหมือนตั้งธงมาจากบ้านเหมือนกันว่า ก็ตรงกับที่ต้องการอยู่เหมือนกันก็ตรงกับที่ต้อง
ใช่ ก็ ดูมาเหมือนกันแล้วก็เหมือนที่พี่หน่องพูดอะว่า
ที่ผมบอกใช่
เออ แนะนำรุ่นนี้ผมก็โอเค งั้นเราเห็นตรงกัน
เพราะว่าปลดหนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามีหนี้แล้วไปปลดหนี้แต่หมายความว่าจริงๆแล้วค้าขายดีโดยที่ไม่ต้องมีหนี้ก็เป็นไปได้นี่คือนัยยะของพระปิดตาปลดหนี้ครับก็เดี๋ยววันนี้ผมมีมาให้คุณพักได้เลือกได้ดูนะครับเป็นปลดหนี้ยันตรี3องค์แล้วก็ยันดวงเล็กผงธูปไอ้โทษทียันดวงเล็กแช่น้ำมนต์อีก1องค์นะครับเดี๋ยวให้คุณพักได้ลองเลือกดูแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันครับว่าวันนี้คุณพักจะเลือกองค์ไหนครับ หลังจากที่นั่งให้คุณพักเลือกนะครับก็มีทั้งปลดหนี้แล้วก็ยันดวงแล้วก็ยัง ให้ดูมหาเสน่ห์กับอะไรอะกนกข้างนะครับก็ดูให้ดูหลายรุ่นเลยวันนี้เตรียมพระมาให้ดูหลายรุ่นเลยก็ เห็นพ้องต้องกันครับก็องค์เนี้ยเหมาะที่สุดแล้วคุณพระก็ชอบองค์นี้ด้วยว่าด้วยเหตุผลทั้งสภาพพระแล้วก็ราคานะครับก็ ลูกค้าไม่ยอมต่อเลยผมก็เลยลดให้ 3,000 นะครับก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันไปนะคบกับลูกค้าเป็นเพื่อน นะครับสำหรับเซียนพระหน้าตาดีนะก็จบดีลครับเช่าพระวันนี้ นะก็ขอให้ องค์เนี้ย บารมีหลวงปู่คุ้มครองอย่างที่ตั้งใจนะครับตั้งใจเลยว่าอยากจะได้อะไรก็ขอหลวงปู่เลยนะครับก็สำหรับใครที่มีพระจะออกให้ผมนะผมรับเช่าส่วนใครที่อยากได้วัตถุมงคลหลวงปู่ไว้บูชาผมก็มีให้เช่าเหมือนกันนะครับติดต่อมาได้ที่ผมหน่องรอดพิทักษ์เซียนพระหน้าตาดีครับแล้วเจอกัน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ